สวดมนต์เสร็จย่างออกจากโบสถ์ กำลังจะปิดโบสถ์เทวดาพากันนั่งอยู่ใส่มงกุฎใส่หูบกคอไปเงา
ครับ
ใส่ชุดขาวมาเดี่ยมยามยามอยู่เนาะ
ชุดสีขาว
อืม มาบอกคงใจว่าบอกว่าอะไรบ่เว้าหยังหลายเออเอามาว่างานเพิ่นอยู่บ่
มาครับ
บ่เออใครมาเด้อดีดีสิบ่ได้เอิ้นนะมื้อนี้
อ๋อก็จังว่าพอดีเมื่อกี้ เพิ่นแล้วงานเผาศพก็เลยว่าแวะ เขามาหาพระอาจารย์ก่อนนะ
เออนั่นแหละก็เลยว่าสิโทรแต่ว่าโทรมันต้องมันยากแล้วก็บ่ได้โทร
ครับ
อืม
มีสายรายงานว่ามีเรื่องเร่งด่วนว่าซั่นครับพระอาจารย์
ด่วนคักด่วนแน่อืม
ว่ามีเรื่องเร่งด่วน
ด่วนคักกันมามามื้อนี้คือจบกันโลดจังซี่นะ
ครับ บ่มาวันนี้คือจบกันเลย
อืม
ป๊าดโธ่ พระอาจารย์สิใจร้ายใจดำขนาดนั้นเลยบ่ครับ
ง่ายรอมึงเสร็จแล้ว
สิ พระอาจารย์ก็สิกล้าจบกับคนมีโชคเลยบ่นี่ <laughs>
รอมึงเสร็จแล้วเฮ็ดบ่พอใจก็จบโลดตัว
โอ้ยอาจารย์มากคือเก่าแล้วครับ
โอ้นี่
แต่ว่า
สิว่าสิดีอยู่ดิ บ่เพิ่นบ่เคยเห็นจักเที่ยเพิ่นมาบอกเมื่อคืน
ดีแล้วครับพระอาจารย์
มามาเมื่อคืน นั่งนั่งว่าความฝันเลยดินี่ว่าไปรถ
เอ้าเว้าแล้วบ่ครับ
บ่เลยบ่ได้บ่ทำถามยาก นั่งสวดมนต์ดี ในความฝันเนาะ
ครับ
สวดมนต์สวดมนต์เทวดา บัดนี้สวดมนต์เสร็จย่างออกจากโบสถ์ กำลังจะปิดโบสถ์เทวดา นี่ความฝันเทวดายังพากันนั่งอยู่ใส่มงกุฎใส่หูบกคอไปเงา
ครับ
มามาบอก
พระอาจารย์น้อยแห้งจังเลยนะครับ
อันนั้น <coughs> เราลืมเนาะ อันนั้นมาแต่ว่า
<laughs>
เดี๋ยวไปนี่ยังเนาะก็แปลกๆเนาะใส่ชุดขาวมาเดี่ยมยามยามอยู่เนาะ
ชุดสีขาว
อืมมงกุฎนั่นแหละทุกมันจำได้เพราะที่ว่าเพิ่นมาบอกปีนั้นที่สามตัวตรงกับสามตัวล่างนะที่ภาพเป็นนอนอยู่ในหันนะ ที่ว่าออก
อ๋อจำได้พระอาจารย์เคยบอกสู่ฟัง
นั่นแหละเออนั่นแหละ เพิ่นมาแล้วนั่งนั่งขัดสมาธิลงมาลงตามลงมาตามลงมา
มาในท่าทางนั่งขัดสมาธิ
เออเพิ่นมาเออก็คือจังหวัดนั่นแหละ
แล้วก็ลอยลงมา
อืม
ลอยลงมา
ลงมาสิเออ
ตรงหลังคาโบสถ์บ่ครับ
น่ะลงมาค่าบทที่แบบเดียวกับปีนั้นน่ะ
ครับ
เจ้าปีนั้นเป็นในหนึ่งสี่เจ็ด
ครับ
มันออกหนึ่งสี่เจ็ดผลกับเจ็ดสี่ล้านสี่เจ็ดล้านนี่แหละ มันออกตัวเดียวกัน
อืมออกตัวเดียวกัน
งวดนั้น จำได้ติดผู้ติดตาเลย
ครับ
งวดนั้น แต่ว่าเสียไพ่ตะกี้ พอพระไปนอนเพิ่นเพิ่นบอก
พระที่เพิ่นมา
มาเพิ่นตุดงมา
มาเพิ่นธุดงค์มามาขอพัก
อืม
แล้วตอนเช้าเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง
เพิ่นก็เลยตอนสันกับว่า เพิ่นรู้จักกับพระอาจารย์นั่นละ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเอิ้นเพิ่นก็เลยเอิ้นชื่อพระอาจารย์นี่ละ
ครับ
เอิ้นธรรมดาบ่ได้เอิ้นหยัง เจ็ดซื้อในเด้อว่าซั่น
ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดเลขล่างเจ็ดสี่ว่าซั่น
อื
งวดนั้นดิปีนั้น
มให้ว่าเป็นความหลังอดีตเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม บัดนี้บ่เห็นเพิ่นผู้นี้
ครับ
บ่เห็นแต่เสียงเขาก็เห็นนี่
เทวดา
ในความฝันเออที่เพิ่นลอยมา
ครับมาจากองค์ครับ
ฮะ
มาจากองค์
มาสองคือเก่าหั่นน่ะปีนั้นก็มาสอง
อืม ครับ
มาบอกคงจะว่าบอกว่าอะไรบ่เว้าหยังหลาย มึงอยากแล้วบ่ว่าซั่น
อยากแล้วบ่
อืมมันก็อยากอยู่แล้วมันจะแล้วยังบ่ได้คิดหยังหรอกแต่ว่าอยากก็อยากไปก่อน
ครับ อยากไปก่อน
อืม นั่นล่ะ อยากแล้วบ่มันก็อยากแล้วครับว่าซั่นหรอก อยากเอาไปเฮ็ดว่าซั่นเอาไปว่าซั่น นั่นอยู่ตีนมึงหั่นว่าซั่น
อืม อยู่ตีน
อืม ตอนเท่านางออกจากโบสถ์มาเลย
ครับ
อยู่ตีน
คือหลังจากสวด
อยู่ตีนกูยังบ่มีหยังว่าซั่นหรอก
ครับสวดมนต์เสร็จยังออกมาจากโบสถ์
ตอนอืม เออตอนตอนเฮามาเฮาก็เบิ่งเฮาสิใส่นี่เฮาก็บ่บ่เห็นหยังเนาะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะ
ตอนที่ออกมาที่แรกว่าเห็นหยัง
เออบ่เห็นหยังบัดนี้เพิ่นว่ามึงมึงอยากได้บ่มึงอยากแล้วบ่บ่เคยแล้วเนาะ มึงอยากแล้วมาว่านั่นอยู่ตีนมึงว่าซั่นน้อยอยู่ตีนกูกูเบิ่งที่แรกกูบ่มีหยังว่าซั่นในความคิดน่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นบอกเพิ่นพอพอพอดีเพิ่นว่าวงอยู่ตีนว่าซั่น มึงกึ่งอยู่
เมืองเกิ้ง
อืมโอ้บ่
เลขศูนย์ บ่บ่แม่นเลขศูนย์
อืม เลขอยู่ตั้งตีนซ้ายตีนขวา
อื
เลขสามกับเลขเจ็ด
ม เลขสามกับเลขเจ็ด
เอาเอาไปว่าซั่น บ่ต้องไปเฮ็ดหยังบ่ต้องกลับบ่ต้องหยังว่าซั่น
บ่ต้องกลับ
ล่างอย่างเดียว
ลางอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
แต่เพิ่นสิเพิ่นสิเสตีนเด้มันบ่
เพิ่นบอกคักปานนั้นเลยบ่ครับ
เอาก็สิแม่นเพิ่นบอกที่เสตีนเฮานี่เนาะว่าอยู่ตีนอยู่บ่ล่ะ
อื ม งวดแรกนี่นี่ตั้งแต่ผมเข้ามาติดตามนี่เพิ่งจะเห็น ที่เพิ่นมาบอกคักๆปานนี้ที่ที่บ่แม่นปูพุ่มที่บ่แม่นปูตาบะขาว
อืม อืมแต่ว่าผู้นี้เพิ่นโดนๆจังสิมาจังซี่นะเนี่ยบ่บ่ได้ใครเย็นดอกตึ
ครับ ครับ
นั่นน่ะ
สามเจ็ด
อืม
บ่ต้องกลับล่างอย่างเดียวพร้อม มานี่ครับอาจารย์เลข
อืม
เลขหนึ่งอยู่ข้างหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ข้างหนึ่ง
อืม
มานี่สิเบิ่งจังไหนว่าตัวใดสิอยู่หน้าอยู่หลังบาด
เอาก็เพิ่นบอกแล้วเลยบ่มีหูบ่ฟังบ่ เรียกว่าสามเจ็ด
โอ้เพิ่นเว้านำบ่ครับโอ้นึกว่าพระอาจารย์เว้าแต่ว่าเพิ่นบอก
เออ บ่ล่ะ เพิ่นบอกมันอยู่ตีนมึงหั่นน่ะ
โอ้
พอดีเราไปเมื่อสามเจ็ดนั่นน่ะเพิ่นว่านั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นบอกนี่บ่แม่นว่าเฮาบอกที่เพิ่นบอก
ครับ
ถ้าเพิ่นเขียนไว้น่ะมันก็แม่นแต่ว่าคันว่าบ่ได้ปานนี้เพิ่นได้มาบอกว่าบ่ต้องอันนี้น่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
ล่างอย่างเดียว
เนี่ย บาทนี้ครับอาจารย์
อืม
เลขปูพุ่งกับเลขปูตาปะขาวคือมันมีสามเจ็ดนอกจากสามเจ็ดเป็นเลขตัวเก่าของปูตาปะขาวตั้งแต่งวดพุ่น
อืม
เลขปูตาปะขาวนี่สองตัวแล้วที่บ่ออก
อืม
หนึ่งสามเจ็ดกับเอ่อ เก้าสองหก
สามของปูบักขาวกับปูผู้มันสิบอกข้างบนที่งวดนี่
ที่บ่ออก
ก็สิลงไปออกนะ
อืมแต่ว่าเทวดาเพิ่นบอกสามเจ็ด ไม่ต้องกลับล่างอย่างเดียวพร้อมเอาไปเฮ็ดไปสร้างให้มันแล้ว ปาดโธ่
อันนี้ในความฝันเด้อบ่แม่นเรื่องจริง
ความฝันครับนี่คือความฝันครับ
เออ บัดที่ว่าเว้าคือเป็นคือเป็นแต่จริงเป็นเรื่องจริงบ่แต่บัดที่ว่ากัน
<laughs>
ในความฝัน
นะครับ
แต่ว่าแต่อยู่มาบ่บ่เคยเป็นแบบนี้จักเที่ยงสินะ
ครับโอ้ผมสิได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้สะดอกบานี้ครับอาจารย์
นั่นล่ะ
เอาเอาเดี๋ยว
บ่มีหยังหลายคือซ้ำนี่ล่ะเอ้าคือมาแปลกแต่เนาะบ่ให้กลับอีกต่างหากว่าซั่น
อันนี้เพิ่นบอกเด้อครับก็คือผู้ที่เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าบ่ให้กลับครับแต่ว่าให้ใช้วิจารณญาณเนาะครับอาจารย์เนาะ
อืม อืม
เรื่องพวกนี้คือของบ่แน่นอนครับของบ่มีหากครับกับบ่ฮู้ว่าสิจังใดแท้คือกันนะครับอาจสิตรงๆหรืออาจสิจังไดอันนี้ครับบ่ฮู้คือกันนะครับพิจารณาดีๆแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับปูพุ่มให้กุ้งปูพุ่มนี่คือบ่ได้บอกเป็นตัวเลข
อืมเที่ยว
ครับตีเอาขึ้นแรกปูพุ่มมาคือมายืนอยู่หน้าโบสถ์มือหนึ่งกำกุ้งกุ้งกำกำแบแบกำกำแบแบกำกำแบแบนะครับคล้ายๆจะเป็นปริศนาแต่ว่ายังบ่ทันให้บ่ทันได้คุยกันคืนที่สองเอาเอาไปกุ้งในมือนะหังตายแล้วบาดนี้กุ้ง
อืม
กุ้งตายนะครับพระอาจารย์ก็ได้ตีเป็นห้าศูนย์เก้า
อืมเพิ่นบ่ได้บอกเลขนี่เพิ่นจะบ่ได้
ครับปูพุ่มบ่ได้บอกเป็นตัวเลข
บ่ทันได้บอกอืม
ห้าศูนย์เก้าแล้วก็อีกตัวนึงก็คือกุ้งตัวเดียวก็ได้ตีเป็นหนึ่งเก้านำนะครับตีมือเป็นห้านะครับห้าศูนย์เก้าหรือห้าหนึ่งเก้าประมาณนี้แหละเนาะนะครับอุ้ยผมคือบ่ได้เขียนห้าหนึ่งเก้าครับอาจารย์
บ่บ่สิคิดแต่นึงเขาพอแล้ว
ที่หนึ่งหนึ่งเก้าพ่อเนาะครับมานี่ผู้ตาบะขาวมาเขียนไว้หม่องเก่าครับแปดศูนย์สองครับมาขึ้นวันพระคือกันนะครับมาขึ้นวันพระมือนั่นทั้งปูพุ่มทั้งปูตะบะขาวมาพร้อมกันนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่มาในคืนเดียวกันนะครับและล่าสุดเมื่อคืนนี้เป็นเทวดานะครับกสิแมนเทวดาเนาะเพิ่นหอลงมาแต่ทั้งเทิง
เออก็ก็ใส่ใส่ชุดปานนั้นก็สิว่า
สับ
สิว่าจังซั่นน่ะ
สุดขาวมีมี
เงินนักบินอวกาศบ่
<laughs> มีอ่าที่ครอบ
เออ
คล้ายๆกับชฎา
เออชฎาน่ะ
ชฎาครอบหัวคล้ายๆหนังจักๆวงๆ
บ่ว่ามันจำปีนั้นได้ปีเพิ่นบอกให้ฟังปีเพิ่นบอกเลขนั่นน่ะ
ครับอาจารย์ก็เลยบ้ามักแล้วล่ะบานนี้
บ่มักในความฝันก็เลยว่ากับผู้นี้เพิ่นบ่เคยบ่เคยบ่เห็นเพิ่นบ่เคยมานี่ซี่นะ
โอ้ในความฝันครับผม ครับ ให้ว่าเป็นครั้งแรกป่ะครับที่อาจารย์เห็นเพิ่น
อืมเห็นในความฝันนะมันมันเรื่องจริง
ครับเห็นในความฝันเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่มา อยู่มาจำพรรษาอยู่นี่
แต่อันนั้นที่ฝันว่าพระเทวดากับเพิ่นมาชุมนุมกันมันมันก็หลายบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เห็นนั่นสองคนนี่นั่นน่ะที่มาบอกเออตัวงสององค์ที่มาบอกเพิ่นนั่นงวดนั้น
สององค์ ที่มาในลักษณะเดียวกันกับที่เพื่อนพระอาจารย์ที่ธุดงค์มาแล้วมาพักอยู่น้ำแล้วเพื่อนฝันเห็นครับเมื่อสิบกว่าปีแล้วล่ะผ่านมาถึงบ่ครับสิบปีอะไรบ่ประมาณเนาะ
อ่า อืม ประมาณนี้มันแปดเก้าปีนี่แหละ
ประมาณสิบ ประมาณแปดเก้าปีนะครับแปดเก้าปีเอานี่ก็ลองเบิ่งรับลองมาพิจารณาเบิ่ง
อืม เพราะว่า
นะครับ
หนึ่งกันสิว่ามันมันมันก็หนามันมันก็หนารุนเพราะว่ามันเป็นหนึ่งมีตัวเดียว
ครับ
มีคู่เดียวแล้วบ่ให้กลับพร้อมจังซี่นะ
ครับ แล้วก็บอกว่าล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับพอแล้วอีกอย่างนึงไปตรงกับเลขปูตะบะขาวตัวที่ยังบ่ออก
อืมนั่นล่ะลองเบิ่ง
นะครับเอาพระอาจารย์
ฮะ
เมื่อวานนี้ครับ
ว่า
เลขเล่าออกตัวใดกับผมบ่ฮู้กันเพราะว่าบ่ได้เบิ่งแต่ว่าฮู้ว่า เอฟ ซี อ่าทักมาในแชทแอดค่ารถไปเที่ยวห้าน้อยสามสิบห้าบาทออก วี ไอ พี มาซะ <laughs> มานี่
จำสิบเจ็ดบาทบ่สิบเจ็ดบาทได้บ่
ฮะ
ไปละไปเวียดนามไปยังก่อนสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบห้า
เออสิบห้ามันออกมันออกเจ็ดสิบเอ็ด
ไปเล่า ออกเจ็ดสิบเอ็ดมาครับ
มันออกหกหกเจ็ดหนึ่งบ่เมื่อคืน
อืมโอ้ยผมก็เสียดายนะผมว่าที่ซื้อตัวนี้แหละครับพอดีเมื่อวานนี้เฮ็ดธุระเฮ็ดธุระจนลืมส่งให้ เอฟ ซี ครับเฮ็ดธุระจนลืมส่งให้ เอฟ ซี เอาจังไดกะบ่เป็นหยัง
นี่ตัวนี้นะคือว่าหาไผหาอะไรหารถนี่
หาจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลย
อืม
สำหรับตัวเลขสามเจ็ด
อืม
นะครับล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับประสันนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด้อสามเจ็ดเอาผมก็สิได้จับไปจักหน่อยอยู่ดอก
นี่จักหน่อยเปลี่ยนรถใหม่
เปลี่ยนรถไหมบ่ครับอาจารย์
อืม
พระอาจารย์งวดว่าหันพระอาจารย์ก็บอกให้ผมเปลี่ยนรถใหม่ผมก็นำซะไงหลังเต็ม <laughs>
นั่นแหละ
มานี่บ่แน่ต่อไป
ขี่ย่าน
กระสุนกระสุนหมดแล้วบาดนี้สิได้
ขี่ย่านเรา
อาจสิได้เอาไปเข้าไฟแนนซ์ที่ครับบาดนี้ไอ้ที่ขี่อยู่นี่เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนี่
อืมไม่วัด ไม่ไปวัดเลยหรอก
บ่แหละครับพระอาจารย์มิตรสิมาเอารถไอ้พระอาจารย์ไปใส่ละบาด
เอาเอาตามสบายตามสบาย
เปลี่ยนรถใหม่ก็สิเปลี่ยนคันนี้ตัวครับอาจารย์
อ่า อันนี้คือว่าขั้นสิไปมันยามันอันนั้น
ครับ
คือบอกลงไปหาไปรถ
ครับฝากหาไว้เนาะหาไว้แต่ป่านนี้ล่ะนะครับลอตเตอรี่สามเจ็ดครับส่วน
เพราะว่าลอตเตอรี่เพราะว่านั่นแหละ
ครับเลขปูพุ่มกับปูตะปะขาวกับล่อฟังเบิ่งก่อนก็ได้ครับแต่ว่าเลขอ่าที่เทวดาเพิ่นมาให้สามเจ็ดนี่กะหาจับลอตเตอรี่ไว้ครับผม
อืม ของผู้ผู้มันท่านสรุปท่านไหนท่านไหนนี่
ครับ
เอาไว้ก้อนตัวนั้นนะแต่ว่าเอาตัวนี้ก้อนนะเดี๋ยวนี้
ครับ อืม เอามานี่โอเคครับผมพระอาจารย์ครับ
เน้น ห้ามกลับ
เน้นห้ามกลับ ผมสิกลับหรือไหมครับพระอาจารย์
อ่า
ผมสิกลับหรือไหมครับพระอาจารย์
เอากลับก็กลับเถอะแม่บ่ได้ห้ามดิ
เนี่ยพระอาจารย์ก็บอกว่าห้ามกลับเมื่อกี้นี่
เอาพระอาจารย์บ่ได้เว้ากับนั่นเนาะพระอาจารย์เว้าเรื่องตัวพูน
<laughs> เอาเอาก็ต้องกลับมาแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
อ่าเอาสาธุสาธุ